เป็นวิธีการทำกิมจิ
สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะคะทำกิมจิกันนะคะรสชาติแซ่บเวอร์นะคะสวัสดีค่ะพี่ตีเป็นยังไงบ้างคะทำกิมจิ
เดี๋ยวจะไปถามให้น้อง
เดี๋ยวจะไปทำให้น้องโบวี่ใส่โซนคนสวยกินน้องแพรค่ะขมักเขม้นเหลือเกินนะคะสำหรับทำกิมจิในวันนี้สวัสดีครับพี่ป้ามตายแล้วพี่ป้ามเหมือนเกาหลีมาก สวัสดีค่ะน้องโยกตายแล้วมาคู่กับคุณแม่คุณแม่หรือกิ๊กคะหน้าแต่เล็กๆเหมือนเกาหลีเลยสวัสดีครับพี่แม่มเป็นอย่างพ้องคะรู้สึกอย่างไรพ้องคะได้มาทำกิมจิ เหมือนผักกาดดองบ้านเฮาก็คะ
เปียบ
ม่วน
น้องโบ
สวัสดีค่ะน้องแดง สวยนะเหมือนเกาหลีเลยเขาบอกทำเกาหลีแล้วหน้าสวยเป็น 2,000 ปีสวัสดีค่ะพี่หนู
เหมือนเปียบ
เป็นละกลับไปต้องไปทำให้ภรรยาทาน
รู้ว่ามีใส่ทองด้วย
สวัสดีค่ะเจ เห็นไหมโอ้ทำสวยเชียว สวัสดีค่ะคุณนายเล็ก
ต้องรักต้องรักต้องรัก
น้องลีนขมักเขม้นเจียว กินแล้วสวย คุณมุกดายังไงคะคุณขมักเขม้นเหลือเกินจะทำให้กับสามีทานพี่พร
มัดนะครับมัดเลย
เอานะคะมีช่างกล้องหนุ่มมิกกี้ด้วย พี่อิมเอาแล้วพี่อิมเสร็จแล้วนะคะ พี่ทิพย์ขาอาตาละ พี่ทิพย์มากับใครครับวันนี้มากับกิ๊กหรือมากับคนข้างบ้าน
คนข้างบ้าน
อภิยาเจวีเจวีทำเรียบร้อยแล้วนะคะเหมือนเกาหลีมากเลยเจวี ฮัลโหล Good morning พูดภาษาเกาหลีได้ไหม สะพรยกนิดนึงสะพรสักคนยกนิดนึงจ้านี่อันนี้พระพันปีทั้งสองท่านนะคะนี่พระมเหสีทั้งสองท่านเดี๋ยวเราทำกิจเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปใส่ทุนทำบกกันนะคะ เอาละค่ะพี่ดา อันนี้นะคะแดงจังกึงกับพระราชา ปิดท้ายด้วยนะคะห้องต้นเครื่องแม่สมัยแล้วก็พ่อรองยกชูด้วย
ตกรุกตั้ง
และท้ายสุดเลยค่ะมาที่เจ๊น้องนะคะยังไม่เสร็จนะคะ
เสร็จแล้ว
เทมเสร็จหรือยังจ๊ะ
มันสั้นอะพันไม่ถึงนะครับ
เลยคะอะไรสั้นจ๊ะ
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวสั้นนะคะโอเคค่ะ
กิมจิได้แล้วครับ
สวัสดีค่ะเคเลอ จ้าขอบคุณนะคะ
ค่ะนี่ใส่กระสือ
อ้าวเรียบร้อยแล้วนะคะสุดท้ายนี้นะคะเคเลอขอบคุณเคเลอด้วยบ๊ายบาย